สวัสดีพี่น้องปลาสู่ทุกคน มื้อนี้ลาวพัฒนากับฮานอยเด้อพี่น้องเด้อ มีเลขสามตัวมาฝาก เดี๋ยวเราก็สิเขียนบอก อันนี้ไว้19ติ เนาะ อันนี้ฮานอย มื้อวานนี่น้อยมันผิดอย่างละแต่มันไปเข้าน้อยอื่นเด้อมื้อวานเด้อ มันเข้าน้อยอื่นเบิดเลย มันออกน้อยอื่นอยู่ ออกอยู่แต่มันออกน้อยอื่น แล้วมันไปออกลาวสตาร์ เขาบ่ได้ว่าติเสี่ยงลาวสตาร์ไว้ เขาบ่ได้เสี่ยงเอา อันน้อยมีส่ำนี้ รวมให้เอา เขียนบ่ติดว่ะ เลขมื้อวานนี่ เลขข่อยมันมาว่าออกย้อนหลังเด้อค่ะพี่น้องเอ้ย เลขสามตัวเนาะ อันนี้น้อย น้อย น้อย อันนี้น้อยทั้งเบิด อัน ทั้งเบิดสามน้อยอันเด้อ อันน้อยอื่นมันก็เข้าคือเก่า ที่เวลาเดียวกัน เจ้าก็ไปเอาเสี่ยงลูก คันเจ้าสิเสี่ยงเนาะ อันนี้ฮานอยเด้พี่น้อง เลขสองตัวก็สิจับก็จับคู่เอาเด้อนี่ เห็นบ่ จับคู่เอา ปากกาข่อยคือบ่ออก ปากกาหลานข่อยเล่นจนแห้งเบิด คันว่าผู้ใดว่าหลายก็บ่ต้องไปเอาเบิดซุโตเด้อพี่น้องเด้อ เขาโตที่มัก เนาะ เลขซุมนี้มันสิมามื้อนี้ คาดว่ามันสิมา เอา เลขซุมนี้คาดว่ามันสิมามื้อนี้ อันใดจะบ่ เนี่ย เลขสามตัวก็มีอยู่ส่ำนี้แหละ อันนี้ก็ตัดออกมาจากอันนี้ติ อันนี้ฮานอย อันนี้น้อย อันนี้น้อย ลาวมีแค่สองคู่เด้อพี่น้อง ลาวข่อยให้เลขแค่สองคู่เท่านั้น ลาวให้แค่สองคู่เด้อ ลาวนั่น ลาวให้แค่สองคู่ ลาวพัฒนา โอ้ย ปากกาเมื่อกี้ที่เขียนแล้ว หมู่บ้านข่อยว่ามันสิผิดคันละแต้มแต้มอีหลีแต้มอีหลีมันไปเข้าน้อยอื่น ข่อยจักซับให้ว่ามันเป็นนางละแต้มนะข่อยหาบ่พ้อว่าแต่แต้มใดมันเป็น26เป็น27เอา มื้อนี้แล้วมันสิกลับมาออกเลขข่อยเก่าคือเก่า อันนี้ลาวพัฒนาข่อยแค่สองตัว สามตัวสองอันเด้อ สามตัวสองอัน เลขสามตัวสองอัน ปากกาก็เขียนบ่ออกเนาะ <laughs> ปากกาเขียนบ่ออก เลขสองเลย อ่ะ ปากกาก็เขียนบ่ออกพี่น้องป้องไป เอา ส่วนติร้านติร้านส่วนติได้เฮ็ดให้ก็รอในจักหน่อย กะลาวพัฒนากะ สองตัวนี่ล่ะ ลาวพัฒนาก็นี่เด้อนี่เด้ออันเดียวกันเด้อ สิไปหาฮานอยเด้อนี่ อันฟังนี่ลาวพัฒนา มุ้ยเนาะที่เขียนให้วะ ปากกาข่อยคือบ่ออกว่ะมันก็เป็นแฮกมึกแห้งว่ะพี่น้อง เอา เลขอันนี้ฝันแต่มื้อก่อนผลบ่วันมันมาออกอัน ฮานอยอันที่ข่อยฝันที่มันบ่คันออกอันนี้มันเหลือตัวนี้ที่บ่คันออกคือข่อยฝันนั่นล่ะ ข่อยตามเลขเก่าเพราะเมื่อคืนข่อยฝันยังจำบ่ได้ฝันว่าแต่บ้านเลขที่บ้านเลขที่ก็ข่อยตัวนี้ ข่อยว่ามันสิบอกฮานอยบ้านเลขที่ข่อยนี่ มันเกี่ยวกับบ้านบ้านเลขที่บ้านเลขที่นี่แหละ แล้ววันหน้าข่อยว่ามันสิเป็นตัวนี้ เอา ก็ขอให้มันขอให้ถือขอให้ไปเด้อพี่น้องเด้อรวยๆนำกัน ให้มันทุกคนทุกคนผู้ใดเข้ามาก็ได้ให้มี อยู่มีกินมีเงินทำบุญทำทานเด้อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ขอให้ ทุกคนที่เข้ามาให้ได้มีโชคเด้อมื้อนี้เขาก็จะได้มีเงินทำบุญทำกุศลเนาะมื้อนี้ใกล้จะเข้าพรรษาแล้วเนาะมีเงินทำบุญทำทานนำกันพี่น้อง